ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาโนนศิลา สังกัดสำนักงานธกส.จังหวัดขอนแก่น ในสังกัดกระทรวงการคลัง เป็นสถาบันเฉพาะกิจของรัฐ เปิดให้บริการในวันที่ 14 มกราคม 2556 สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 66 หมู่ 1 ถนนมิตรภาพ ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ให้บริการครอบคลุม 5 ตำบล 46 หมู่บ้าน และส่วนราชการจำนวน 12 ส่วนงาน และมีพนักงานพัฒนาธุรกิจให้บริการประจำตำบลประกอบด้วย ตำบลโนนศิลา ตำบลบ้านหัน ตำบลโนนแดง ตำบลหนองปลาหมอ ตำบลเปือยใหญ่ปัจจุบันบริหารงานโดย นางเบญจวรรณ พลเยี่ยม ผู้จัดการสาขาโนนศิลา มีพนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน และลูกจ้างในสังกัดจำนวน 17 ท่าน แบ่งตามกลุ่มงานประกอบด้วย สายงานด้านสินเชื่อ สายงานด้านการเงินการธนาคาร และสายงานด้านกลยุทธ์ ธกส.สาขาโนนศิลา มีป้ายบอกทางติดถนนมิตรภาพจำนวน 2 ป้าย จากทางทิศเหนือ และจากทางทิศใต้ของธนาคาร ผู้มาใช้บริการสามารถเห็นได้ชัดเจน อาคารสำนักงานประกอบด้วย 3 คูหา ด้านหน้ามีป้ายบอกอย่างชัดเจน ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนติดถนน มีระบบขนส่งสาธารณะ มีการจัดสรรที่จอดรถหน้าสำนักงานสำหรับจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และมีช่องจอดรถสำหรับผู้พิการ มีพื้นที่เพียงพอต่อการให้บริการ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกและการจัดการจราจรให้แก่ผู้มาใช้บริการ และมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ธกส.สาขาโนนศิลาได้ออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีสถานที่ติดต่อและประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ มีรถวีลแชร์ให้บริการ มีทางลาด มีที่นั่งสำหรับพระสงฆ์ มีน้ำดื่มให้บริการ มีห้องน้ำสำหรับคนพิการ มีสัญญาณเตือนขอความช่วยเหลือ มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ มีทางหนีไฟ จัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรศัพท์ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นได้อย่างชัดเจน มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวก มีป้ายแจ้งเตือนจุดที่สำคัญหรืออันตราย จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ โดยมีการตรวจวัดระดับความเข้มของแสงสว่าง และตรวจระบบไฟฟ้า และบริพารไฟฟ้า การบริการด้านการเงินการธนาคารมีการให้บริการอย่างต่อเนื่องทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวันมีการจัดสรรเวลาให้พนักงานรับประทานอาหารและจนกว่าจะให้บริการลูกค้าที่มาใช้บริการของสาขาครบทุกคนในแต่ละวันในช่วงที่มีงานนโยบายรัฐบาลเร่งด่วนออกให้บริการนอกสถานที่และเปิดทำการวันเสาร์และวันอาทิตย์ การให้บริการด้านสินเชื่อรับการบริการให้คำปรึกษาหนี้นอกระบบทั้งในอาคารและนอกสถานที่ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.การบริการด้านกลยุทธ์มีการให้บริการรับส่งเอกสารจัดทำธุรกรรมทางด้านจำนองติดต่อส่วนราชการภายนอกการลงทะเบียนพร้อมเพย์การลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเป็นต้นธกส.สาขาโนนศิลาจัดให้มีจุดแรกรับอำนวยความสะดวกโดยผู้ช่วยพนักงานและรปภ.พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกตามแบบประเมินสำรวจความต้องการและความคาดหวังของลูกค้าผู้มาใช้บริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอยดังนี้ มีพนักงานต้อนรับสำหรับให้บริการสอบถามแนะนำข้อมูลเบื้องต้นในการจัดลำดับคิวด้วยเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติให้บริการก่อนหลังอย่างเป็นธรรม มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้มาใช้บริการและผลลัพธ์ที่ได้จากความพึงพอใจณจุดให้บริการจากคะแนนสูงสุดของแต่ละเดือนธกส.สาขาโนนศิลา กรณีมีข้อร้องเรียนในการให้บริการจะต้องได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติตามเวลาที่กำหนดสาขาสามารถจัดการข้อร้องเรียนได้รับการแก้ไข100%และยุติตามเวลาที่กำหนดตามมาตรฐานธนาคาร ธนาคารมีป้ายบอกเขตปลอดบุหรี่บริเวณโดยรอบอาคารสำนักงาน มีห้องน้ำสำหรับให้บริการแยกชายหญิง และผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และมีการดูแลความสะอาดพร้อมใช้งานตลอดเวลามีการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแยกขยะออกเป็น 4 ประเภท และมีที่ทิ้งขยะสำหรับผู้พิการ ส่งเสริมการประหยัดพลังงาน โดยมีป้ายเตือนตามจุดต่างๆ การนำกระดาษกลับมาใช้ โดยการใช้กระดาษให้ได้ทั้งสองหน้า และใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน โดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ให้แสงสว่างในช่วงเวลากลางคืนบริเวณหน้าอาคารสำนักงาน และส่งเสริมให้ลูกค้าเกษตรกรใช้พลังงานทางเลือก มี Wi-Fi ฟรี มีบัตรคิวอัตโนมัติจองคิวล่วงหน้า มีห้องบริการร้องทุกข์ให้ลูกค้าเห็นได้อย่างชัดเจน มีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีระบบแจ้งเตือนภัยโจรกรรม มีกล้องวงจรปิดตั้งภายในและภายนอกอาคาร มีแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจหรือ BCP ที่มีการทบทวนและทำการฝึกซ้อมเป็นประจำทุกปีที่อาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ การทำธุรกรรมเป็นเรื่องง่ายสะดวกปลอดภัย ธนาคารได้มีการบูรณาการในการทำงานระหว่างหน่วยงาน การเชื่อมโยงของหน่วยงานอื่นมาใช้ในการปฏิบัติงานได้แก่ 1. ข้อมูลการกรมการปกครอง ผ่านการใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการฝากถอนชำระบิลผ่านระบบ Information 2. ข้อมูลจากกรมบังคับคดี เพื่อทำการตรวจสอบสถานะการล้มละลายของลูกค้า 3. ข้อมูลจากบริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดเครดิตบูโร เพื่อตรวจสอบการให้เครดิตลูกค้าก่อนให้สินเชื่อ 4. ข้อมูลกรมธนารักษ์ใช้ข้อมูลประเมินที่ดินเพื่อประกอบการพิจารณาการให้สินเชื่อ 5. มีจุดบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐด้วย QR Code มีการให้บริการออนไลน์ การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาระบบการให้บริการ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนภาครัฐ ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีประกาศนโยบายความปลอดภัยในที่ทำงานระบบความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงานของสาขาโนนศิลา มีกล่องกรองอากาศสำหรับเครื่องพิมพ์ชนิดพ่นหมึก เพื่อป้องกันการเกิดโรคทางเดินหายใจสำหรับพนักงานและผู้มาใช้บริการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาโนนศิลา พร้อมมุ่งสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก